อรุณสวัสดิ์ยามเช้าของวันสิ้นเดือนกันยายน อีกไม่กี่เดือนก็จะหมดปีเก่าแล้วก็จะขึ้นปีใหม่อีกแล้ว วันเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน เด็กๆโตขึ้น ผู้ใหญ่แก่ลง ไม่มีอะไรแน่นอนในแต่ละวัน เช้านี้เรามาชม พระที่ได้รับความนิยม เป็นอันดับหนึ่งของเมืองพิษณุโลกสองแคว ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในเบญจภาคีชุดใหญ่ นั่นก็คือพระสมเด็จวัดระฆัง พระผงสุพรรณ พระรอดมหาวัน พระนางพญาพิษณุโลกนะ นี่คือพระนางพญาพิษณุโลก กรุวัดนางพญาพิมพ์ต่างๆวัดนางพญานี้ถือเป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกหรือว่าเมืองสองแคว ซึ่งนับแต่โบราณเมื่อหลายร้อยปีโน้นพิษณุโลกสองแควเป็นเมืองลูกหลวง เมืองลูกหลวงหรือว่าเมืองรองของสุโขทัย กรุงสุโขทัยเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมายาวนาน ตั้งให้เมืองพิษณุโลกเป็นเมืองลูกหลวง ก็คือเป็นเมืองที่อุปราชหรือรัชทายาทจะไปประทับอยู่ ต่อจากนั้นมาอยุธยาเข้าไปกลืนอำนาจและยึดเอาสุโขทัยไว้ใต้ปกครอง จึงยึดเอาพิษณุโลก เป็นเมืองลูกหลวงของ ก <coughs> รุงศรีอยุธยาเช่นกันพระมหาอุปราช จะไปประทับอยู่ที่เมืองพิษณุโลก เมืองสุโขทัยจึงหันมาเอาเมืองชากังลาวหรือว่าเมืองกำแพงเพชรเป็นเมืองลูกหลวง พระนางพญานั้นที่นิยมสูงสุดก็คือพิมพ์เข่าโค้ง ที่รับชมอยู่ในขณะนี้ เข่าโค้งก็คือหน้าตัก นะจะมีลักษณะโค้งตรงกลางเว้าลง อันนี้เรียกกันว่าพิมพ์เข่าโค้ง ส่วนอันนี้เป็นเข่าตรงนะ ลักษณะเข่าหน้าตัก เป็นเส้นตรงเก้าสิบองศา นะ ส่วนมากจะเป็นเข่าตรงนะอืม อันนี้เนื้อดำเข่าโค้งเช่นกันนะ พระนางพญานี้ไม่มีรายละเอียดที่พระพักตร์นะ คิ้วตาหูจมูกปากไม่มี จะเป็นลักษณะลื่นๆเลี่ยนๆ ส่วนแถวบนนี้ก็เป็นนางพญาเช่นกันแต่เป็นพระนางพญา อีกกรุหนึ่งเรียกกันว่ากรุลงทอหรือว่ากรุวัดโพธิญาณ ที่เรียกว่ากรุลงทอเหตุเพราะว่า วัดนี้เป็นวัดล้าง และได้มีการมาสร้างโลงทอหรือว่าโลงทอผ้าขึ้น จึงได้เรียกว่ากรุลงทอ องค์นี้เป็นพิมพ์เทวดาหรือว่า หน้าเทวดาอันนี้เป็นของกุนางพญา ส่วนเนื้อพระนั้นเป็นดินเผานะเป็นดินเผาและก็มีการพบเนื้อชินเงิน เนื้อตะกั่วสนิมแดงด้วยเป็นส่วนน้อย ส่วนมากพระนางพญาจะเป็นเนื้อดินเผา ส่วนสไตล์ของเนื้อนั้นมีทั้งเนื้อละเอียดเนียนหนึบนุ่ม เนื้อหยาบอันประกอบไปด้วยเม็ดกรวดทราย และโดยเฉพาะเม็ดกรวดสีน้ำตาลซึ่งเม็ดกรวดสีน้ำตาลนี้จะพบในพระกรุแทบทุกกรุ ตั้งแต่ของสุพรรณบุรีอย่างเช่นพระบ้านกลาง พระถ้ำเสือของลพบุรีของกำแพงเพชรถ้าของกำแพงเพชรเม็ดกรวดนั้นจะไม่เป็นเม็ดส่วนมากนั้น จะเรียกกันว่าแร่ดอกมะขามนะ ซึ่งเม็ดกรวดสีน้ำตาลนี้อาจเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ในยุคนั้น อาจจะเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อถือกันมายาวนานและในยุคนั้นเชื่อถือกันมาก จึงนิยมเอาแร่สีน้ำตาลนี้ผสมในเนื้อพระกุแทบทุกกรุ